สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ Memee channel ค่ะ เย่สังเกตไหมเอ่ยว่า วันนี้วันเกิดอวตารเรานั่นเองนะคะ ก็คือวันนี้จะมาเปิดตู้ช่วงดองฟรีของแล้วก็มาให้ดูว่าวันเกิดอะมีอะไรบ้างนะคะ ก็ไปเริ่มจากไปตู้กันเลยก่อนเนาะ ตู้ไม่มีอะไรมากนะคะ มีของคนเดียวเหมือนเดิม ให้ทำคลิปนะ สู้ๆ ขอให้ถึง 1K sub นะ โอ้ขอบคุณมากนะคะ อุ้ยตายแล้ว ขอบคุณนะคะ สมกาตุย น่ารักมากเลย อยากได้มากด้วยแหละอันนี้ อันนี้เป็นของซูมิโกะนะคะ เหรียญตา แล้วก็บัตร VIP คือไม่รู้จะได้ของดีหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปใช้สุดหนึ่ง <laughs> ก็กลับมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาสุ่มกาชาบัตร VIP ก่อนกันเลยนะ ก็ขอให้ได้ของดีๆเถอะนะ แบบเกลือมาหลายรอบแล้ว เธอว่าตัวตกไหมตกไหมตกไหม ทุกคนเนี่ยนะคือถ้าเกิดทุกคนดูกาชาช่วงก่อนๆแล้วนะ จะรู้ว่าคือดวงดีมากได้แบบแต่ของ super rare อะแต่เดี๋ยวนี้คืออะไรอะโอเคได้รับเหรียญตานะคะ เดี๋ยวเราไปดูของ Birthday กันเลยเนาะก็นี่นะคะ Happy Birthday เนาะมาร่วมให้ของขวัญวันเกิดเราได้นะคะ นี่นะ ครบน่าจะครบ1 ปีเนาะนี่ ครบ1 ปีแล้วนะคะ ได้รับ10 cash คือสิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็ลดราคาบัตรกาชาหมวดหมู่ Animated Surprise 50%และลดราคาบัตรกาชาหมวดหมู่พิเศษของ LINE Play 50%นะคะ นี่เนาะก็เราเพิ่ง1 ขวบนะคะ โอเคได้บัตร VIP มา3อีก3ใบเลยเนาะโอเคถือว่าดีนะคะ สิ่งที่ดีที่สุดคือ บัตรไม่ใช่บัตร VIP อะไรนะ cash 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 สุขสันต์วันเกิดครั้งที่1เชอรี่เตรียมของขวัญอะไรเนี่ย10 cash อุ้ยลืม cap ตอนนี้นี่แหละ อ่ะ แล้วก็ได้เหรียญตานะคะ เราเค cap ของที่สำคัญพอนะ เหรียญตาแล้วก็อันนี้นะเรามันจะไม่ cap เอ้ย เดี๋ยวยังไม่ไปแต่งตกแต่งบ้านยังเอาก่อนเอาก่อน เดี๋ยวไปสุ่มบัตรชา VIP กันเลย ก็จะครบซื้ออันนั้นได้พอดี เดี๋ยว ใช้เลยอันนั้นขอของดีๆเถอะนะฮึบฮึบฮึบเฮ้ยเฮ้ยเซว่าตั้งใจเฮ้ยขอของไม่ของตัวเต็งไม่ของตัวเต็งขอร้องเครียดเลยทุกคน มันก็เกลือซะอย่างเงี้ยครับผม พอตกใจก็ได้ของเกลือ อะไรครับเนี่ย โหยเดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งนะ ตกใจเหอะนะ ตกใจขอร้องแม่ของตกแต่งนะ ตกใจนะ ตกใจตกใจนะ ตกใจเหอะนะ ตกใจตกใจตกใจ มันก็เป็นซะอย่างเงี้ยอะครับผม เนี่ย พอไม่ตกใจก็ได้ของกากมา เนี่ยดูดิ เนี่ยเราอยากได้อันนี้มากเลยทุกคน คือให้หน่อยไม่ได้หรอ ของดีๆอ่ะ เอามาเหอะ วันนี้วันเกิดซะจริงซะดีนะลี่ วันนี้วันเกิดนะ ขอของดีเถอะ ขอ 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 ขอสาธุ โอ้ย ดูมันทำดี อะไรวะ อ่ะ ก็เดี๋ยวไปไข Story World กันเลยนะ เพราะว่าของ Story น่าจะครบพอดีปะ อ่ะ ก็เดี๋ยวจะ skip เลยนะ นี่จริงด้วย โลงศพสีม่วงหรือโลงศพสีแดง เราว่าเราเอาโลงศพสีแดงดีกว่านะคะ ฮึบ ตกใจไหม ตกใจไหม ไม่ตกใจอ่ะ โอ้โห ของตกแต่ง เป็นไงล่ะทุกคน ถ้าวันเกิดลี่ยังให้เกลือคิดดู เนี่ยมันมี item อะไรมั่ง อ๋อไม่ได้ของตกแต่งเหรอ เออขอโทษที่ว่า แต่ของตกแต่งเราอยากได้พื้นมากกว่า เพราะพื้นมันสวย โห เกลือจัดอะ เดี๋ยวเราไปดูของที่ได้กันทั้งหมดดีกว่า อ่ะ คือเกลือมากเกลือไม่ไหวแล้วอะ ดูดิ ไม่ให้ผมฉันด้วย โหดร้าย ไม่มีเมคสีแดงอีก กำ เมคนี้ไปแล้วกัน เมค VIP เหมือนกัน ผมไม่มีจ้าแม่ ผมไม่มีค่ะ ผมไม่มีอ่ะ ทำไงอ่ะ ผม ฮัลโหล ผมไม่มีผม ผมไม่มีที่เข้ากันกันเลยสักนิดเดียว อ่ะ ผม VIP เก่าก็ได้ อ่ะ เนี่ยแหละ คือแบบ โอ๊ย จะเป็นลม ตอนตกใจก็ให้ของแย่ๆมานะคะ โห ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย Happy Birthday จ้า